เอา สวัสดีนะครับทุกคน มาถึงแล้วครับผม PTT ติงเกอร์100เอามาส่งถึงหน้าร้านเลยฮะ ติดตามด้วยครับผม เอามาเปิดตัวอยู่ที่อำเภอกระสังครับผมบุรีรัมย์ ใครสนใจอยากจะมาดูก็ เรียนเชิญได้ครับผม สำหรับ รถเกี่ยวข้าว คันนี้นะครับ ไม้แกะกล่องครับผม ปีนี้ เราจะได้ชม สมรรถนะของเขานะครับผมแล้วก็การทำงานของรถเกี่ยวนะครับ ว่าคล่องตัวขนาดไหนนะครับผม ก็ราคาพิเศษนะรุ่นนี้นะครับ รับรองครับผมคล่องตัวแน่นอนครับ มาถึงโกดังแล้วครับผม ทีมงาน จะมาฮอนเจริญยนต์ช่วงนี้ก็ งานเยอะเหมือนกัน สำหรับส่งรถนะครับผม นี่ครับ ขอบคุณสไลด์กันด้วยครับผม ทีมงานจะมาฮอนเจริญยนต์ครับ ใช้งานบริการกันเรื่อยๆนะครับผม มิติใหม่ของวงการรถเกี่ยวข้าวเมืองไทยครับผม ผมขออนุญาตเสนอรถเกี่ยวข้าวนำเข้ามาจากประเทศจีน ชื่อของเขาก็มีชื่อว่า รถเกี่ยวข้าว ติงเกอร์ 100 ในประเทศไทยของเราครับมีอยู่เพียง 10 คันเท่านั้นนะครับผม ที่ นำมาวางจำหน่ายที่เมืองไทย และ1ใน 10 คันครับผมมาอยู่ที่นี่ครับ บุรีรัมย์ นะครับสเปคของเขาก็ ไม่เป็นรองใคร และก็การออกแบบดีไซน์ก็ สวยงาม น้ำหนักโดยรวมของเขาอยู่ที่ 3,500 กิโลกรัมครับผมหัวใจหลักเขาคือเครื่องยนต์ฮะ เครื่องยนต์เขาเป็น ปั๊มฉีด Direct Injection ครับผม 4 สูบ 4 จังหวะ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับผม แรงม้าของเขานี่ อยู่ที่ 102 แรงม้าครับผม ใช้รอบอยู่ที่ 2,400 รอบต่อนาที เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เรียกว่าประหยัดน้ำมัน มากๆพาท่านผู้ชมมาดู ด้านหน้าของตัวรถเกี่ยวคันนี้ฮะ ปากเกี่ยวอยู่ที่2.20 เมตร เกลียวออเกอร์นี่ ออกแบบมา รุ่นนี้ก็จะมีชุดผุดโผล่ ให้มาอยู่ 1 2 3 4 ชุดนะ4 ชุด ใช้สำหรับ กวาดฟางกวาดข้าว ขึ้นชุด คอเกี่ยวไปยังตู้นวดนะครับ ส่วนตู้นวดนะครับผมให้มาค่อนข้างใหญ่นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง คูณความยาวนี่ให้มาถึง640 คูณ 2,041 มิลลิเมตรเลยนะครับ ความเร็วรอบในการนวดก็อยู่ที่630 รอบต่อนาที นี่ครับ ใหญ่ยาว ระบบคัดแยกก็ นี่ครับ ตู้นวดนี่ใหญ่มากครับผมถ้าเทียบกับแบรนด์คู่แข่งแล้วนะครับ มูเล่ก็ใหญ่ นะครับ สายพานให้มาถึง2เส้นเลยผมเป็นสายพานคู่ครับ มูเล่ตู้มูเล่ ปากเกลียว นะครับ ถังบรรจุข้าว สามารถ รับข้าวได้ ถึง 1,100 กิโล ใหญ่มากครับ เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างครับผม ช่วงล่างของเขาก็ ออกแบบมาค่อนข้างดีครับผม มี roller ถึง8ตัวเลยนะครับผม ในล้อแต่ละข้างนะครับ ชุดเฟรม ค่อนข้างแข็งแรง โครงสร้างค่อนข้างมาตรฐานนะครับ ขึ้นมาจากช่วงล่างก็เป็นถังน้ำมันครับผม ให้มาถึง200 ลิตรเลยครับ ถังน้ำมันก็จะมีชุดกรองดักน้ำให้ด้วยนะครับ ท่อไอเสีย อยู่ด้านหลัง ของตัวรถเกี่ยวนะไว้ ตำแหน่งที่ เรียกว่าจัด ศูนย์ได้อย่างพอดี ประมาณนี้นะครับ ตามมาจากด้านหลังครับผม มาดูด้านหน้าครับผม ด้านหน้าก็ จุดเด่นเลยครับผมบันไดนะครับ บันไดให้ที่เหยียบมาถึง สองชั้นเลยนะ มีที่เหยียบขึ้นมานะครับ เราจะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมคืออะไรนะครับ ตัวนี้ก็คือชุดกระแสไฟ 220 โวลต์นะครับ ใช้งานพวกสว่านพวก ชุดบล็อกอะไรก็ได้ต่างๆ ใช้ได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัว ระบบคัทเอาท์ ชุดระบบไฟเป็นไฟหลักครับผมนะ ถ้าไม่ได้ใช้งานก็สับลงนะครับ ที่นั่งของผู้โดยสารนะครับผม ขึ้นมาจากเบาะนั่งครับผมก็จะ มี อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆครับผมอาทิเช่น พัดลมเป่านะครับผมช่วยทำให้คนขับนั้นไม่เกิดความ ร้อน นะครับผมแล้วก็ มีชุด กรองอากาศ อยู่ด้านหลังของคนขับนะผม กรองนี่ก็เป็นกรองรุ่นใหม่แล้วนะครับ สามารถถอดง่ายครับผมเป่ากรองง่ายนะครับผม แล้วก็มีชุด สำหรับวางแก้วน้ำดื่มให้ด้วยนะครับ ส่วนด้านหน้าของรถเกี่ยวครับผม ด้านหน้าก็จะมีชุด หน้าปัดนะครับผมเราจะมองเห็นทัศนวิสัยในการ ขับรถเกี่ยวนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีชุด อุปกรณ์ หน้าปัด แสดงสถานะต่างๆของการทำงานของรถเกี่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น วัดรอบชั่วโมงการทำงาน วัดความร้อนแล้วก็ระดับของน้ำมันแล้วก็ระดับของน้ำมันเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ชุดไฟแจ้งเตือน ระบบต่างๆนะมีไฟแจ้งเตือนนะครับเวลา รถเกี่ยวมีปัญหาก็จะมีไฟแจ้งเตือนบอกให้นะครับผมแล้วก็เร่งคันเร่งรอบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นชุด ไฟเลี้ยว แตร สูงต่ำนะครับผม แล้วก็จะมีคันควบคุมหลักนะครับผมเดินหน้าถอยหลังนะครับ อันนี้ก็เกียร์ สามารถปรับระดับได้ครับผมช้าเร็วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขึ้นตู้กับสับปากเกี่ยวนะครับผม ส่วน จุดตรงนี้ก็จะเป็น ควบคุมปากเกี่ยวครับผม ขึ้นลงนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับตัวนี้ก็จะเป็นควบคุมชุด ท่อปล่อยข้าวนะครับผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์กุญแจนะครับผมตัวนี้ก็เป็นชุดล็อก เบรกนะครับผมล็อกคันเร่งนะครับ เพื่อที่ไม่ให้เครื่องจากทำงานนะครับ ยังไงก็ฝาก FC พี่น้องชาวช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม ใครสนใจรถเกี่ยวใช้งานในฤดูกาลนี้ครับผม เปิดราคาไว้อยู่ที่ 850,000 บาทจากราคา 950,000 บาทครับผม ใครสนใจก็มาดูมาชมกันได้ครับผม ไม่ซื้อไม่ว่ากันครับ แวะมาดูกันได้ครับผม รถเกี่ยวรุ่นใหม่